สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกล่องแล้วก็รีวิวสั้นๆนะครับกับแบตเตอรี่ ทดแทนตัวใหม่ครับสำหรับ Phantom สอง ครับนี่คือสภาพหน้าตาของกล่องนะครับ เรียบๆง่ายๆอันนี้มีเขียนอธิบายบอกว่าในจอต่างๆนะครับ มีอะไรบ้างทำอะไรได้บ้าง แสดงอะไรได้บ้าง อ่ะเรามาเลยเปิดกันดูครับ เปิดมาจะพบกับแพ็กเกจนะครับ ใส่เป็นถุงพลาสติกแล้วมีโฟม แพ็กเกจมาค่อนข้างค่อนข้าง ดูแล้วค่อนข้างจะซับแรงได้ค่อนข้างดีนะครับ ปลอดภัย เรามาดูตัวแบตกันเลยครับ เปิดออกมาตัวแบตครับ หน้าตา เรียบๆครับ มีแค่ตัวหนังสือบอกความจุ เฉยๆ ไม่ไม่ได้มีคำ เตือนคำอธิบายใดๆครับ แล้วก็มี มีหน้าจอมี ไฟบอกสถานะแบตเหมือนอย่างเช่นรุ่นก่อนๆนะครับ การเปิด ยังคงเป็นแบบเดิมครับ เนี่ยแต่เมื่อเปิดมาแล้วจะพบกับ พอจอติดแล้วจะจะแสดงในส่วนของเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ที่เหลือครับกับมิลลิแอมที่เหลือ และเมื่อเรากดปุ่มอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นบอกเวอร์ชั่นต่างๆครับ วันผลิตแบตรวมไปถึง โวลต์ของแบตในแต่ละเซลล์ครับทั้งสามเซลล์ว่าอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ การปิดก็ยังคงเหมือนเดิมครับ ก็มี แล้วก็จะมีอีกอันนึงเป็นพอร์ต ซึ่งเขาบอกว่าจะเป็นพอร์ตสำหรับการต่อ Wi-Fi ครับ เพื่อที่จะแสดง Telemetry แบบเรียลไทม์ ในขณะที่เราใช้งานครับ ส่วนการชาร์จแบต เดี๋ยวเราลองมาดูครับว่า การชาร์จนั้นจะเป็น หน้าจอจะแสดงอะไรให้เราได้หรือเปล่า นี่จะเป็นสายชาร์จของ Phantom นะครับ เสียบเข้าไป ปั๊บ ก็จะขึ้น Charging ครับ แล้วก็บอก บอกถึงเปอร์เซ็นต์แบตณขณะนี้นะครับ กระแสที่ใช้ชาร์จเท่าไหร่ โวลต์ณปัจจุบันเท่าไหร่ รวมถึงโวลต์ต่อเซลล์ของแบตเท่าไหร่นะครับ ในตอนนี้ บอกถึงกระแสชาร์จด้วยนะครับ ไม่ธรรมดา โอเคครับ ขอบคุณครับ